นี่น้องไบโอเด้อเป็นเด็กฝึกงานของเฮา จังไดก็ฝากพวกตัวสองคนดูแลไอ้น้องนำเด้อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะดูแลน้องเขาเป็นอย่างดีเลย นี่ใบ พี่ว่าหมองเนี่ย ใบลองเขียนแบบนี้เบิงมันน่าจะง่ายกว่าอืม
เฮ้ยใบ เอื่อยว่านะฝากเขียนหม่องนี้ดีกว่าเนี่ยมันจะเร็วกว่าเขียนหม่องนี้เลย
เธอเสียวจังใดนะฮะ เธอมักน้องเขาเป็นบ่
เป็นหยังเธอมักน้องเขาติ
แมน ฉันน่ะกำลังจีบน้องเขาอยู่
ถ้าเธอจะจีบน้องเขาเนี่ยเธอก็จีบในส่วนของเธอส่วนฉันจะเฮ็ดอีหยังเนี่ยมันก็เป็นส่วนของฉัน
ได้ คัสสันอะเฮามาแข่งกับโตต่อโตเลย
ฉันบ่จำเป็นที่จะต้องแข่งอีหยังกับเธอมากมายดอกเพราะว่าจั่งใดอ่ะฉันก็ชนะเธอขาดลอยอยู่แล้ว
คัสสันก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวเฮาอะได้ฮู้กัน
โอ้ย มื้อนี้เนี่ย อากาศบ่ค่อยดีเท่าใดวะ บ่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศหรือว่าเพราะคนแถวนี้
บ่แม่นว่าเป็นนำหน้าเจ้าของบ่น้อ
เอาเอาเอา เพียงยังกันอีกสองคนนี่
เออ กับฝ่ามันว่าหนูก่อนไหมค่ะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
เอาแต่
เดี๋ยวมันนี้มีเรื่องสิบอก มาเข้ามา นี่น้องไบโอเด้อ เป็นเด็กฝึกงานของเฮา จังไดก็ฝากพวกตัวสองคนดูแลไอ้น้องนำเด้อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะดูแลน้องเขาเป็นอย่างดีเลย
แล้วกูสิย่างออกมาเฮ็ดหยังวะ โอ้ย แล้วกูสิหงุดหงิดเฮ็ดหยังวะ
อืมใบ ว่าแต่มาฝึกงานอยู่เนี่ยใบพักอยู่ไสอะพักไกลจากนี่บ่
อ๋อพักอยู่แถวขามเรียงนี่ล่ะจ้าพี่บ่ไกลปานใด
อันนี้พี่ให้ ว่าแต่พักอยู่ทางเดียวกันเลยอะมีไผไปรับไปส่งไปน้อ
ถึงเขาจะบ่มีคนไปรับไปส่งเนี่ย มันก็บ่ได้แปลว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เธอไปส่งเดะล่ะ แล้วเนี่ยจักชงกาแฟอิหยังให้น้องกินก็บ่รู้ นี่ใบ กินกาแฟตัวนี้ของเอื้อยดีกว่า กาแฟตัวเนี่ยชื่อว่ากาแฟมังกรดำคอฟฟี่บ่มีน้ำตาลบ่มีคอเลสเตอรอลบ่มีไขมัน แถมนะ กาแฟตัวเนี่ยยังช่วยเรื่องข้อต่อและก็กระดูกได้ดีพร้อมเด้ เป็นกาแฟที่กินเพื่อสุขภาพบ่คือจั่งกาแฟของไผก็บ่รู้แถวนี้
ขอบคุณจ้าพี่ หืมกลิ่นหอมบักคักเลยอ่ะ อืมรสชาติดีพร้อมแซ่บบักคักเลยพี่ แบบนี้นะหนูต้องซื้อติดห้องไว้แล้วล่ะ
แม่นบ่เอื้อยบอกแล้ว กาแฟตัวเนี่ยนอกจากจะรสชาติดีแล้วเนี่ยยังเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพพร้อม เอื้อยกินตัวเนี่ยเพราะว่ากาแฟตัวเนี่ยกินแล้วมันบ่อ้วน
นี่ใบ พี่ว่าหมองเนี่ยใบลองเขียนแบบนี้เบิ่งมันน่าจะง่ายกว่าอืม
เฮ้ยใบ เอื้อยว่านะฝากเขียนหม่องนี้ดีกว่าเนี่ยมันจะเร็วกว่าเขียนหม่องนี้เลย อืม อืม
ฝ่ามานี่ดูเธอเสียวจังใดนะฮะ
เอาเนี่ย
เธอมักน้องเขาเป็นบ่
เอ๊ะมักดีบ่นะเป็นหยังเธอมักน้องเขาติ
แมนฉันน่ะกำลังจีบน้องเขาอยู่
อ๋อ ถ้าเธอจะจีบน้องเขาเนี่ย เธอก็จีบในส่วนของเธอ ส่วนฉันจะเฮ็ดอีหยังเนี่ย มันก็เป็นส่วนของฉัน
ได้คัสสันอะเฮามาแข่งกับโตต่อโตเลย
อันที่จริงอ่ะ ฉันบ่จำเป็นที่จะต้องแข่งอิหยังกับเธอมากมายดอก เพราะว่าจั่งใดอ่ะ ฉันก็ชนะเธอขาดลอยอยู่แล้ว
คัสสันก็ลองเบิ่งเดี๋ยวเฮาอะได้ฮู้กันอุ้ยใบใบมักก็อตเซเว่นคือกันเลยติ
แม่นจ้า
พี่อะก็มักก็อตเซเว่นคือกันพี่อะเป็นเมนแบมแบมเลยเด้แล้วว่าแต่ใบอะเป็นเมนไผเหรอ
หนูอ่ะเป็นเมนแจ็คสัน
อุ้ยเออเราคอนเสิร์ตที่อยู่ไทยรอบที่แล้วอะพี่ไปเบิงมาเห็นกับตาเนื้อโคตรรอเลยได้ใบ
คือดีแท้หนูอ่ะได้เบิ่งแค่ในมือถือ อยากรู้ได้ว่าตัวจริงแจ็คสันหวังของหนูอะจะเป็นผู้จั่งใด
อุ๊ยอีหลีติ เอื่อยกับเม่นแจ็คสันคือกัน เออเนี่ย เห็นข่าวว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตในไทยพร้อมเด้ ไปเบิ่งนำเอื่อยบ่ล่ะ
ดีเลยพี่ หนูกำลังหาหมู่ไปเบิ่งพอดีเลย เออ พี่บีม ช่วงนี้มีเรื่องหยังบ่สบายใจบ่จ้า บอกใบได้เด้อ
บ่เดะล่ะ
จะบ่ได้จั่งใด ก็ช่วงนี้น่ะพี่บีมบ่ค่อยเว้ากับใบเลย แถมพี่ฟ้าน่ะก็ยังเฮ็ดตัวแปลกๆอีก ใบรู้สึกว่าในบริษัทเราบรรยากาศมันแปลกๆไปน่ะ
ใบคิดไปเองน่ะมั้ง ทุกอย่างมันก็ปกติดีเดะล่ะ
บ่เดะ ใบรู้สึกแบบนั้นอีหลี
เออ แล้วว่าแต่ใบกับฟ้าคบกันแล้วแม่นบ่ เอื้อยยินดีนำเด้อ ขอให้คบกันโดนโดน นั่นเดะ แฟนใบมาแล้วอะ เอื้อยขอตัวก่อนเด้อ พอดีว่าเอื้อยบ่อยากจะรบกวนเวลาของโตสองคนอะ
เป็นหยังยอมแพ้เหรอบ่ว้าวคือยอมแพ้ไวแท้วะใส่ว่าสิแข่งกันน้อนี่ขนาดยังบ่ทันได้เริ่มเกมเลยนะเนี่ยก็มีคนยอมแพ้ไปซะแล้วโอ้ซ้ำนี่ก็ขี้ขลาดคัก นี่ล่ะน้อเรื่องของเฮาเนี่ย คือจั่งจบง่ายๆแบบนั้น
แล้วเป็นหยังต้องเอาเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาของเฮากลับมาเว้าอีกอะในในเมื่อตอนเนี้ยเธอมีใบอยู่แล้วอะเธอก็ควรจะไปดูแลใบให้ดีก่อนบ่
เฮาดูแลเขาได้ดีก็ตอนที่เธอดูแลเฮาอีก
นี่เฮากำลังเฮ็ดอิหยังอยู่วะ ที่เฮ็ดไปทั้งเบิดนี่มันเพื่อไผ นี่เฮาฮักใบ หรือว่าเฮายังมีบีมอยู่กันแน่ ยามเห็นเขาอยู่นำกันเฮาก็รู้สึกเจ็บอยู่ในใจ บ่รู้ว่าเพราะไผกันแน่
พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า
ใบ เอื้อยขอโทษเด้อ
เป็นหยัง มีปัญหาหยังหรือเปล่า
หนูแค่รู้สึกว่าหนูอาจจะบ่เหมาะกับหม้องนี้แล้วล่ะค่ะ
เพราะฝ่า
เอ่อ บ่ดอกค่ะ บ่ได้เป็นญ้อนเขาดอก อาจจะเป็นญ้อนตัวพิมเอง
ผมเคยบอกแล้วแม่นบ่ว่าให้แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ได้ แต่ก็บ่เป็นหยัง ผมสิบ่บังคับคุณแล้วกัน
เธอมาเฮ็ดอิหยังอยู่หม้องนี้
เรายอมแพ้แล้วอะ
ก็ญ้อนว่าเธอเป็นคนขี้แพ้แบบนี้ไง เรื่องที่ผ่านมาของเฮาอะ มันก็เลยต้องจบแบบนั้นอะ ก็เธอหนีปัญหาแบบนี้ไง มีอิหยังก็บ่เว้ากันตรงๆ และแบบนี้ไผจะไปรู้วะ
ก็เฮาเป็นคนบอกให้โตมาแข่งกับเฮาโตต่อโตไง แต่มื้อนี้เธอชนะเฮาแล้วอะ แล้วจะให้เฮาอยู่ต่อเฮ็ดหยังอะ
แล้วเธอเคยถามเฮาบ่ว่าเฮาอยากแข่งอิหยังนำเธอบ่มีแต่เธออะคิดเองเออเองไปคนเดียว แล้วเธอรู้บ่ที่ผ่านมาเฮาก็เฮ็ดเพื่อเธอตลอดอะ
เธอหมายความว่าจั่งใดอะ
ที่ผ่านมาที่เฮาเข้าหาน้องใบเนี่ยก็เพราะว่าเฮาอะบ่อยากให้เธอไปยุ่งกับน้องใบไง เฮายังฮักเธออยู่ เธอเข้าใจบ่เฮาบ่อยากให้เธอไปยุ่งนำไผ
อืมใบ ว่าแต่มาฝึกงานอยู่เนี่ย ใบพักอยู่ไสอะ พักไกลจากนี่บ่
อ๋อพักอยู่แถวขามเรียงนี่ล่ะจ้าพี่บ่ไกลปานใด
อันนี้พี่ให้ ว่าแต่พักอยู่ทางเดียวกันเลยอะมีไผไปรับไปส่งไปน้อ
ถึงเขาจะบ่มีคนไปรับไปส่งเนี่ย มันก็บ่ได้แปลว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เธอไปส่งเดะล่ะ แล้วเนี่ยจักชงกาแฟอิหยังให้น้องกินก็บ่รู้ นี่ใบ กินกาแฟตัวนี้ของเอื้อยดีกว่า
นี่ใบ พี่ว่าหมองเนี่ยใบลองเขียนแบบนี้เบิ่งมันน่าจะง่ายกว่า
เฮ้ยใบ เอื้อยว่านะฝากเขียนหม่องนี้ดีกว่าเนี่ย มันจะเร็วกว่าเขียนหม่องนี้เลย
แล้วคอนเสิร์ตที่อยู่ไทยรอบที่แล้วอะพี่ไปเบิงมาเห็นกับตาเนื้อโคตรหล่อเลยเด้ใบ
คือดีแท้หนูอ่ะได้เบิ่งแค่ในมือถือ อยากรู้ได้ว่าตัวจริงแจ็คสันหวังของหนูอะจะเป็นผู้จั่งใด
วิอีหลีติ เอื้อยกับเมนแจ็คสันคือกัน เออเนี่ย เห็นข่าวว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตในไทยพร้อมเด้ ไปเบิ่งนำเอื้อยบ่ล่ะ
แล้วเธอคือบ่บอกเราแต่แรกอะ
โอ้ย แล้วไผจะไปรู้เรา เฮาก็นึกว่าเธออะยังฮักแล้วก็สนใจน้องใบอยู่เนาะ
เอาก็เธอบ่บอกเราแต่แรกล่ะปล่อยให้น้อยใจไปได้
เอาเธอก็สุกเฮาแห้งแท้
เอาก็เธอสุกเราก่อนเนาะ
อ๋ออ๋อเฮ็ดหยังกันน่ะ สรุปยังไงบีม สิลาออกมาเนี่ย
<laughs> หืมอีหยังอ่ะ
ตัวนี้บอกกาแฟมังกรดำคอฟฟี่ไง กาแฟตัวเนี้ยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเลยเด้เฮาอ่ะเห็นบีมจ่มว่าย้านอ้วนเฮาก็เลยเอาเนี่ยกาแฟมังกรดำมาให้บีมกิน
อืมสำพ่อล่ะเนาะเห็นฟ้ากินกาแฟตัวนี้ซุมื้อเลยแล้วเป็นหยังเอวคือบางแบบนี้เพราะว่ากินแล้วบ่อ้วนนี่เอง
อืม คันซั้นก็ลองกินเบิ่ง
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงอ้ายเผลอมองตาก็ถูกใจ รอระยะร้อยเมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่ หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย สิเอาคนนี้ สิคบกับอ้าย